เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม นางสาวศุภมาส อิศรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ลงพื้นที่ตรวจราชการในการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ ครั้งที่ 1/2566 อย่างเป็นทางการ ณ พื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 1 จังหวัดบึงกาฬ เลย หนองคาย หนองบัวลำภู และอุดรธานี ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เพื่อประชุมมอบนโยบายการทำงานด้านอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม อววน พัฒนากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 1
ซึ่งเราก็ได้ลงมาทำงานร่วมกับวิทยาลัยชุมชนเองก็ดี หรือว่าทาง ที่อุดรธานีเนี่ยก็ได้ทำงานร่วมกับทางราชภัฏทางมหาวิทยาลัยทางราชมงคลเนี่ย หลายๆปีแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องของการ แก้ไขปัญหาความยากจน โดยผ่านกลไกขับเคลื่อนจากนักวิจัย จากนักวิทยาศาสตร์ จากนักประดิษฐ์ของมหาลัย คือครูบาอาจารย์นิสิตนักศึกษา มหาลัยอยู่นี้เราเปิดค่ะนะคะ ให้นิสิตนักศึกษาอาจารย์เนี่ยเดินเท้าออกจากมหาลัยเพื่อเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะเข้ามาพัฒนาชุมชน วันนี้เราได้ดูนิทรรศการมากมายนะคะ เราได้เห็นการแก้ไขปัญหาความยากจน ของพี่น้องประชาชนโดยใช้วิทยาศาสตร์ โดยใช้เทคโนโลยีใช้นวัตกรรมในการแก้จน